Oh, ah ปั่นก็ไม่มีแม่แม่แล้วเอลอย่างเด็ดไปได้อยู่โคตรก Đang đang noise tiếng đang noise. Sao lại lên trò chơi hiện mà sẽ chơi. Nó cả Mỹ cả nữa nhá. Nó cả โมเมนตโมเมนตวจบตรวจเขาตรวจมาบอกตรวจตราจบแล้ว 我。<laughs>